สวนแรกที่เรามาคือสวนทับทิม อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์ วันนี้มาสวนแรกสวนทับทิม อยู่ที่กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
อันนี้ขายโล เจ็ดสิบ
โลละเจ็ดสิบบาท
อันนี้อันนี้สาวๆขายเจ็ดสิบอันนั้นแก่หน่อย ขาย มามาคุณยายจะ
มีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ
โลหลายไปไหน อันนี้มันได้แค่สามอัน กินเมื่อไหร่นี่กินเมื่อไหร่ เอา
อุ้ยตายลูกนี้ รู้สบายที่จะไม่มา เชิญกันในสวนเลยนะคะเชิญกันในสวน มีสองสวนสองสวน ถ้าจะซื้อก็ได้
ต้องลูกแดงๆ
อ๋อพี่เอาเหอะเอาเลยเอาเลยพี่ไม่ทานมากเลยค่ะ มันไม่ได้มีตัวบิด มันไม่เป็นแง่ง
ใช่ มันไม่มีแง่งสำหรับบิด
เกี่ยวลงมาก่อนแล้วเราจะ เกี่ยวลงมา
มีรถถ่ายทุเรียนที่สวนตองกับด้วย
เขาให้ชิม
สวนเงาะ ดูลูกแดงๆที่มันสุกแล้ว
เออถึงไหมล่ะนั่นไม่
กระชากเลยตึก เออน่ะ
ตุยไหมเงาะอยู่หนึ่งลูก มีเงาะอยู่หนึ่งลูกขอบคุณค่ะ
ตรงตรงหัวนี่ไม่ใช่เองตรงหัวมันเป็นมังคุดตกเป็นลูกมันไม่ลงมาเป็นขีด
ตั้งขายป่ะ
คือเหรอคะทำไมอะ
เยอะ
นั่นแหละต้องต้องแบบลุงเวงไงแบบเจ้าสิกินร้ายอยู่บอกเยอะเหมือนกัน
มันเขียวเขียวไอ้นั้น
ต้นลองกองเพิ่งออก เพิ่งออกนะ
พ่อลองกอง ถ่ายรูปลองกองหน่อย
ก็ดีไปเลย ก็คือเราไม่ต้องไป
ลองกองยังลูกเล็กอยู่ ยังยังไม่โต กำลังจะเริ่มออก
พอแล้วกินไม่หมดแล้ว เด็ดอยู่นั่นแหละ
ต้นกาทุเรียนเนาะ ต้นนี้ต้นหยางเนาะต้นนี้เนาะ มังคุด อ๋อนี่มังคุด อันนี้เงาะ
อะไรถุงถุงอะไรเนี่ย ยายขอให้ยายจะ
สองจุดสอง
เดี๋ยวสิเสียดาย คือไปเมืองจีนโอ้ยไม่ได้ซื้อ
อันนี้เจ็ดสิบค่ะ
โลเจ็ดสิบบาทต้น หน่วยนี้จักบาทพี่เสรี
สามร้อยยี่สิบ
โอ้
ไม่เป็นไรร้อยแปดสิบค่ะบาทเลยลูก
ท่านไม่ซื้อเหรอ
ต้นทุเรียนขายต้นยังไง
ตัวนี้โลเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
ร้อยกับมี่ค่ะ
อ๋อร้อยกับร้อยก็มีแปดสิบ
เพิ่มเท่าไหร่ อันนี้เหรอคะร้อยค่ะ โอโรสบอก